ประกาศประกาศบนโลกนี้มีสัตว์ประหลาด ประกาศประกาศบนโลกนี้มีสัตว์ประหลาดฮะเมื่อกี้ว่าอะไรนะโอ้โอ้ยติด ติด นี่ เอาออกเลยอ่ะ ฉันไปได้ทุกคน อ่ะบนโลกนี้มีสัตว์ประหลาดไม่ โลกนี้มีสัตว์ประหลาดด้วย ฉันต้องไปเอาปืนออกมา อ่ะ เอาปืนก่อน สำหรับฆ่าสัตว์ประหลาดต้องใช้ปืน เดี๋ยว อืมเยี่ย แล้วก็จะทำแบบนี้ เฮ้ยอ่ะ เออ เนี่ยเตรียมตัวยิง อืม ไม่นะ ไม่สัตว์ประหลาดแต่ไม่เป็นไรฉันพกปืนมา อืม ฉันพกปืนมาด้วยนะ จะไปละ เฮ้ย สัตว์ประหลาดมากินกระดาษไปด้วยทุกคนไม่ ถ้าไม่เชื่อดูนี่ อ่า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  อ่าฉัน ฉันคือสัตว์ประหลาดฉันจะทำลายเมืองนี่อย่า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 ฉันจะกินกระดาษ งำอ้าว อ้าว งำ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  งำงำงำ แป๊บเดียวหมดแล้วไม่เฮ้ย งั้นฉันไปทำลายเมืองต่อดีกว่า ไม่เป็นไรฉันจะไปอีกรอบ ยัยเดี๋ยวแป๊บนึง เอ้ยอย่าเอ๊ะ ฮะ เจ้าตัวอะไรอ่ะเจ้าเป็นตัวอะไร ข้าคือเฟรดดี้ <laughs> เจ้าตายไปซะ <laughs> อยากตายก็ไปตายซะ ถ้าแกไม่ตายแกต้องยกมือมาเดี๋ยวนี้ถ้าไม่ยกฉันจะฆ่าแก อย่าอย่าฆ่าฉัน <laughs> แกตายอย่า นี่ หืม อ้า อ้า เออนี่แกตายซะ <laughs> ฉันมีเวทมนต์แล้ว แล้วไม่กลัวที่จะใช้มันด้วย นี่อืมนี่ แกจะฆ่าหมีน้อยมันน่ารักเหรอฮะ ไปเร็วแม่จ๋าช่วยด้วย แม่จ๋า ฉันมันนอนตรงนี้ดีกว่า นอนตรงนี้ <laughs> ไอ้เจ้าหมีกระจอกไอ้เจ้าหมีกระจอก งั้นกล้องงั้นฆ่ากล้องไปก่อน เดี๋ยว ตาย งั้นตายซะ กล้องต้องตาย แอะ อืม เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อืม พวกเราจะฆ่าสัตว์ประหลาดญาติเราจะไปปกป้องเมือง จุบ กล้องวงจรปิดได้สังเกตเห็นผู้บุกรุก แกตาย อืม นี่ปืน เราจะยิงมัน เออ ฮ่าฮ่าฮ่าอืม ฉันก็ยังไม่ตายไปละ อืมอืมอืม ฉันเป็นกล้องวงจรปิดย่า เดี๋ยวฉันต้องแปลงร่างก่อนสิหุ้ย อืมอืม อ้าว ย่าอ้าแย่ อืมอืมนี่แน่ นี่แน่ อืมเจ้าสัตว์ประหลาดร้ายแกแกกล้ามากนะมาอยู่บนโลกนี้ ฮึ จะฆ่าแกสัตว์ประหลาด อืม นิ่งอ่ะ หวังว่าแขนฉันจะไม่หลุด อีกนะ ฉันมาแล้ว เฮนรี่ เออไม่ประทุกฟ้า ผู้ช่วยเรือ เรียกกู้ภัยอปหารโรโบคาโพลี เย่ฉันจะไปปราบสัตว์ประหลาดและ แอะ อืม เฮ้ยเจ้าสัตว์ประหลาดอ่ะ แกตายเอาปืนบาซูก้าไปกิน นี่แน่ย่าปัง ฮะไม่ไม่ไม่อย่าอย่าอย่า อย่า แกอย่าทำฉันอย่างนั้นอ่า ฮะเอ้านึกว่าจะตาย เฮ้ย อ้า เฮ้ยเจ้าสัตว์ประหลาดโง่แกทำอะไรอ้าวอยู่นั่นเนี่ย แกคิดเหรอว่าจะปราบฉันได้ โอ้ยเหี้ย ทำไมแกกระจอกกว่าฉันน่ะ เอ้ยอย่าดูถูกกันนะไฟฉันจะฆ่าแก เหี้ย อ้า กระจอกว่ะ เราจะต้อง ปราบสัตว์ประหลาดตัวนี้ได้เยี่ย จี สามสิบปีต่อมา เฮ้ยปราบมันกว่าจะเสร็จแอะ ตายแป๊บ งั้นฉัน ถ้าไม่มีธุระแล้วฉันกลับสถานีก่อนนะ แต่ แป๊บหนึ่ง อ้าว เฮ้ยเดี๋ยว เดี๋ยว โอเคฉันได้แล้ว นี่แน่นี่แน่ อืม ฉันกลับสถานีก่อนแล้วโอ้ โอ้ยรถฉัน อ๋อ ไปอ่า อืมอืม อุ้ยอืมอืมอืม เออ ได้แล้ว ฉับฉันกลับก่อนแล้วอืม เนี่ย อ่ะ กลับสถานี เราไปช่วย โลโบ เราปาน โล โอ้ย ฮะ เย้ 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 ฉันจะร้องคาราโอเกะละ ดีเดฟเฟกดีเฟกแมวปีศาจแฮยูเจนเมนแอนด์วัน เฟก เดี๋ยวนะ อืม แก แกตาย อ่ะอ่ะอ่ะ ฉันจะกินซากมันละเอ้ย งำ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  จะลากมันมากินละโอ้ย อ้าเจ็บ